1 2 3 4 5นะครับเดินมาจากโรงฉันนะครับก็มาเจอ โรงทานน้ำปานะนี่อีกนะครับนี่ เด้อนะครับ
กาแฟพรีเมียม
กาแฟพรีเมียม <laughs> กาแฟไทยโยยนะครับเนี่ย
ถ้าไม่ได้ชิมแล้วจะเสียดาย
จากอากาศอำนวยนู่นนะครับ
อเมซอนนี่แข่งนู้นเนาะจ้ะ
อเมซอนนี่แข่งอยู่ที่กาแฟที่อร่อยที่สุดในโลกนะครับเนี่ย
อเมซอนชิดซ้ายไปแล้ว
เด้อนะครับนี่ สองหัวฉีดนะครับ สองหรือสี่คือนี่เอิ้นนี่ฮะ สี่เด้เนาะ
มันส่งได้เท่าละสามแก้ว
ส่งนี่ทีละสามแก้วตี เด้อนะครับท่านใจนะครับ
สองหัว
นี่นะครับครูบาอาจารย์นำโดยพระอาจารย์มหาชาวฐานรโตนะครับประเรียนธรรม9ประโยคนะครับเนี่ย
อะไร
มาฉลองศรัทธา กาแฟนะครับมานั่งที่ร้านกาแฟนะครับนี่ <laughs> มาเผากระเมียนบ่นี่
มะพร้าวกับของเพิ่นเนี่ย แมนของแม่ออมมันน่ะ
เอานะครับ
แม่ออมมันปลูกไว้เท่าไหร่300ต้นวะ
220
เป็นลูกหมดทุกต้นเหรอบ่นี่
เป็นเมื่อละค่ะใจสลายคุณพระอาจารย์
โอ้เสียดายนะครับนี่
เสียดายอะไร
โอ้ยบ่ได้อยากไปเที่ยวบ่ไล่ชมดาว
โอ้ยพาไปเนี่ย
เสียดายยังไม่ได้ไปเที่ยว
<laughs> อยากไปอยู่แต่ไม่มีคนพาไป
เป็นมื้ออื่นค่ะเพราะว่ามื้อนี้ขน้อยสิไปประชุมจังหน่อย
อ้าวนะครับเสียดายจังเลยนะครับเด้อนะครับไล่ชมดาวนะครับ เห็นแต่ในเฟซนะครับใน
กี่กิโลนะแม่จากนี้ไปเนี่ย
เพจนะครับ
35ค่ะ
ก็ไม่ไกลไม่ไกล
เอากับ บ่ไกลปานใดตัวเนาะ
ไร่ส้มดาวเจ้
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป
เด้อนะครับถ้ามีบุญวาสนาบารมีนะครับอาจจะได้ไป
เจ๊ต่อก็อยู่แถวนั้นบ่
เยี่ยมชมไล่ชมดาวนะครับ
อยู่บ้านเพิ่นนะคะ
อืม
อยู่ใกล้ๆเดี๋ยวสิพาไปวัด คุณแม่งูค่ะ
นะครับเริ่มทำให้มีความหวังแล้วนะครับนี่
สิพาไปเมืองพิพิธภัณฑ์ คุณแม่ใหญ่
อืม
เด้อนะครับ โยมมาถวายกาแฟตั้งแต่วันนู้นนะวันที่15 16 16เดือนมาเนาะ
ค่ะมื้อแรก
วันที่16นะครับ
วันที่15
วันที่15เนาะ
มื้อแรกวันที่15
วันตั้งแต่วันที่15วันเปิดงานวันแรกนู่นนะครับ เฉพาะเครื่องทำกาแฟนี่120,000นะครับนี่เครื่องบดกาแฟอีก30,000รวมเป็น150,000นะครับนี่
จันทบุรี เราจะไปตั้งโรงทานกาแฟที่จันทบุรีด้วยนะเนี่ย
เอ้า
จะออมเอาขนมปังนะพอดีบอกเอา
ทำ โอ้ต้องไปฉันไกลเลยนะครับนี่ที่จันทบุรีนนนะครับเนี่ย เด้อนะครับบุญใครบุญมันเด้อนะครับนี่ครูบาอาจารย์นะครับมาฉลองศรัทธานะครับนี่ นะครับถ้าฉันกาแฟแล้วจะหน้าตาดีทุกรูปนะครับ <laughs> ขออนุญาตซูมไปใกล้ๆก็แล้วกันนะครับ โอ้ยคนที่ลุกนี่จากวันนี้ นะครับพูดจนครูบาอาจารย์จะลุกหนีแล้วนะครับเนี่ย
แฟร้อนหนึ่งแก้วนะครับ
เดินทางมาแต่เกาะล้างบอกครับอาจารย์ฮะ
ครับ มาถึงทุ่ม 40
ไปอยู่ที่นั่นกี่วันครับเนี่ย
อยู่ได้3 คืน
อยู่ได้3 คืน พระอาจารย์พระครูวิวิทย์ก็ไปด้วย
ครับท่านไปเปิดคือพักคืนหนึ่งแล้วก็กลับ
3878 เบอร์โทรลงไทย้
โอ นะครับ
ครับ
เด้อนะ
3878
เดี๋ยวผมจะ
เป็นงานอะไรครับอาจารย์ครับ
ปฏิบัติธรรม
ไร่ส้มดาว
ปฏิบัติธรรม
ไม่มีปริวาส
เห็นบ่
กลางเกาะเลย
ครับ อยู่เกาะกลางทะเลเลย
โอ้ยอยากไปจังเลยเนาะ
เดี๋ยวผมต้องไปปิดงานคืน23เนี่ย
เริ่มวันที่เท่าไหร่ครับเริ่มงาน
เริ่ ม16
จบงาน
วันที่24เหมือนพร้อมที่นี่
จบอ๋อพร้อมที่นี่เลยตัวนี้
ผมต้องไป
นะครับ
ปิดงานให้เขา
อาจารย์มหาเชาคนเดียวนี่ดูแลเกือบทุกงานนะครับไป <laughs> เด้อนะครับ นี่นะครับนี่ อิจฉาครูบาอาจารย์เหลือเกินนะครับกับผมไปแก้วหนึ่งแล้วนะครับถ้าแก้วที่สองนี่มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับก็เลย
ลองเบิ่งกันได้ครับ
<laughs> พอแล้ว นะขนาดแก้วเดียวยังขนาดนี้เลยนะครับถ้าหลายแก้วกว่านี้นี่มัน
ถ้าหอดสามแก้ว
แก้วที่สองจะเบื่อโลกได้ครับ
นะครับมาวันแรกว่าจะเอาเกล็ดแก้วนะครับแต่ได้สองนะครับ
แก้วสองมันจะเบื่อโลกได้
แก้วสอง เบื่อลูกก็จังอาจารย์มหาเปกขึ้นว่าบ่ เด้อนะครับโยมตั้งใจนะครับถวายกาแฟนะครับนานๆนะครับจะได้ กาแฟสดแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นบุญของครูบาอาจารย์และญาติโยมนะครับ
แม่ออนแม่ออนนะ
เด้อนะครับ
คะ
แม่ออนนะ
แ
แม่ออม
ฮะ
ออม
ม่ออม
แม่
ทรัพย์
แม่ดวง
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 อันนี้ที่แบบอ่อนค่ะแม่ใบอ่อน
แม่อ่อนอ๋อ
แม่อ่อนกับแม่ดวงเนาะ
อ่า
เด้อนะครับสาธุอนุโมทนานะครับ
แม่ดวงจันทร์
ครั้งก่อนนี่มากับแม่ต้อเนาะ
หลวงพ่อแป๊บนึงค่ะ
แม่ต้อนะครับนี่ไม่สะดวกนะครับก็เลยได้ทีมงานใหม่นะครับนี่ <laughs> ไม่ทำมีอีกครั้งต่อไปอาจจะทีมงานใหม่อีกนะครับ
<laughs>
เอามาคืนค่ะสลับคืน
อันนี้ไปได้ตลอดเพราะว่า
แม่อ่อนแม่อ่อนต้องไปฮอดจันทร์ด้วยนะจันทบุรี
นั่น
ใส่อาจารย์
นะครับ
มีสนามบินอยู่บ่คะ
ขอให้ได้ไปค่ะ
ไปวัดตะเคียนทอง
วัดเพิ่นบ่
ที่จันทบุรีงานปฏิบัติธรรมเพิ่นประมาณช่วงเดือนพฤษภาคม
ไม่ได้กินกับอันทุเรียน
เด้อนะครับ ไปปั่นกาแฟสดใส่ทุเรียนนะครับ
เงินเนาะ มันไก่ เมื่อยนั่งรถค่ะ
นั่งรถอันปีที่ได้ไปเพิ่นจัดงานนั่นก่อนโควิดนั่นนั่งรถทัวร์แล้วไป โอ้แต่ว่า ญาติโยมมักให้ดีเด้ คันว่าไปทางจันทบุรีนี่อู้ยฮะเจ้า ลางคนมานอนท่าพุ่นได้ย้านบ่ได้ไปเนาะ
ยังไม่ไป
<laughs> ย้านบ่ได้ไป นะครับได้ไปถ่ายสวนทุเรียนอยู่นะครับแต่ว่าช่วงนั้นลูกมันจะหมดแล้วนะครับ ลูกมันจะหมดแล้วนะครับนี่
จัดไปส่งทุเรียนค่ะ ส่งทุเรียน